แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง เมนูอาหารอีสานแซ่บๆ ที่หลายคนชอบแต่ไม่เคยลองทำ วันนี้เรามาดูวิธีการทำกันค่ะ ว่าจะยากง่ายแค่ไหนนะคะ ขั้นแรกค่ะ ใส่น้ำย่านางลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะคะ ประมาณหนึ่งต้น ตำพริกกับหอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วนะคะ เราซื้อมาที่เขาต้มสุกแล้ว แล้วก็มาหั่นแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เห็ดค่ะ วันนี้ใช้เป็นเห็ดรวมนะคะ เพราะว่าอยากทานเห็ดหลายอย่างค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบอยากทานเห็ดชนิดไหนหรือชอบชนิดไหนเป็นพิเศษก็เลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ก็ปรุงด้วยผงนัวค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ทัพพีแล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ หรือถ้าเราใส่น้ำปลาร้าเยอะแล้วก็อาจไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำแป้งข้าวโพดค่ะ เพื่อเพิ่มความนัวความข้นนะคะ เราใช้แทนข้าวเบือค่ะ เพราะว่ามันสะดวกดีค่ะ ไข่มดแดงค่ะ วันนี้ไข่มดแดงเรามีประมาณสองขีดนะคะ เราก็ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ จะได้กินไข่มดแดงแบบจุกๆไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผักหวานลงไปค่ะ ผักหวานนี้เป็นผักหวานบ้านนะคะ ไม่ใช่ผักหวานป่า เพราะว่าหมดฤดูผักหวานป่าแล้ว เห็นไหมคะว่าการทำอาหารอีสานจริงๆแล้ว เครื่องปรุงไม่ได้มีอะไรที่ยากแล้วก็ซับซ้อนเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ใบแมงลักค่ะ หรือที่เรียกว่าผักอีตู่นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ซึ่งเป็นผักที่อาหารอีสานแทบจะทุกเมนูเกือบจะขาดไม่ได้เลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ น่าทานกันไหมคะ?